ไข่เจียววุ้นเส้นหมูสับเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ป้าเล็กจะมาพาเพื่อนๆทำไข่เจียววุ้นเส้นนะคะ วัตถุดิบของป้าเล็กก็จะมีไข่นะคะห้าฟองล้างทำความสะอาดเปลือกไข่ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะตอกลงถ้วยลงชาม วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นอ่าให้เราตัดเป็นเส้นสั้นๆแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อความง่ายในการรับประทานค่ะ แล้วก็จะมีหอมใหญ่เอ่อตรงส่วนนี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หอมใหญ่ มะเขือเทศ ต้นหอมนะคะ แล้วก็พริก พริกนี่ถ้าบ้านไหนมีเด็กก็ไม่ต้องใส่เลยค่ะ ตัดออกไปได้เลยค่ะ เครื่องปรุงนะคะ อ่า มันใส่วุ้นเส้นมันมีเครื่องปรุงนี้ป้าเล็กก็จะใส่ซอสหอยค่ะ น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ถ้าเจียวไข่ปกติที่ไม่ใส่อะไรเลยป้าเล็กจะใส่แค่น้ำปลานะคะ แต่อันนี้ป้าเล็กจะมีวุ้นเส้นมีเครื่องปรุงพวกนี้ก็เลยจะปรุงเพิ่มนิดหน่อยค่ะ อันดับแรกเราก็มาหั่นก่อนนะคะ น้ำมันป้าเล็กร้อนแล้ว วอร์มน้ำมันไว้อยู่นะคะ ป้าเล็กจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะถ้าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยค่ะ มันจะเป็น มันจะไม่ได้รสสัมผัสของไข่เจียวกับวุ้นเส้นนะคะ เราก็จะใส่แค่นิดๆพอค่ะ ก็จะหั่นเป็นเต๋านะคะ เต๋าเล็กๆมะเขือเทศค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนกันนะคะ ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ ตัดออกไปได้เลยค่ะ ถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็ตัดส่วน ส่วนผสมอันนั้นออกไปได้เลยค่ะ เอา เอาสิ่งที่เราชอบมาใส่ทดแทนก็ได้นะคะ หรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้ พริก โอ้แม่หกตก ทีละฟองนะคะ เพราะว่ามันทำหลายฟอง เผื่อมีฟองใดฟองหนึ่งที่เขาแบบว่าพิการ เอ่อ เสีย อ่า เพราะเราไม่รู้ว่าไข่อยู่กับพ่อค้าแม่ค้านานแค่ไหนใช่ไหมคะ เราก็จะเช็คดูก่อนว่าเขาเป็นอะไรไหม เพราะว่าเคยแล้วค่ะ ต่อยลงไปได้ทิ้งทั้งหมดเลย เจอได้แล้วนะคะ ไข่ของเราห้าฟอง เราก็จะมาปรุงรสเลย ส่วนของเอซอสหอยนี่ก็จะใส่ไม่เยอะนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชาพอค่ะ พอให้รสชาติของเรามันกลมกล่อมนะคะ ไข่ห้าฟอง น้ำปลานะคะหนึ่งช้อนชา สองช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่ง สอง แม่ เดี๋ยวเรามาเจียวกันเลยนะคะ การที่เราทำแบบนี้นะคะ จะทำให้ ผัก วุ้นเส้น แล้วก็ไข่ที่อยู่ด้านในนะคะ สุกเสมอกัน ข้อที่หนึ่งเขาสุกเสมอกัน ข้อที่สองไข่ของเราจะ กรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะคะ ลองทำกันได้นะคะ เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าเราเจียวไข่จำนวนเยอะๆแบบนี้ ลองเอาวิธีป้าเล็กไปใช้นะคะ เราจะใช้ความร้อนรีดน้ำมันออกนะคะ แต่ว่าไฟนี่ป้าเล็กเปิดไฟเบาสุดนะ ต้องเอ่อใช้วิธีการใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทำไข่หลายฟอง เสร็จเรียบร้อยขอบคุณมากๆค่ะ ทุกการรับชมและการติดตามนะคะ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากๆค่ะ